คุณเคยมีไอเดียดีๆมากมายแต่ไม่เคยได้ลงมือทำสักทีไหม หรือเคยรู้สึกว่าตัวเองมัวแต่คิดวนไปวนมาจนสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย นี่คือกับดักของ overthinking หรือการคิดมากเกินไปซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้คุณไม่ได้ไปไหนสักที วันนี้เราจะมาลงลึกว่าทำไมเราถึงต้อง ลงมือทำให้เร็วที่สุดแทนที่จะมัวแต่คิดวนซ้ำๆ และที่สำคัญคือขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นและก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นระบบ หนึ่ง ทำไมการลงมือทำจึงสำคัญกว่าการคิดมากเกินไป การคิดก่อนทำเป็นเรื่องดีแต่ถ้าคิดมากเกินไปคุณจะติดอยู่ในวังวนของความกังวลความไม่แน่ใจ และสุดท้ายก็อาจไม่ได้ทำอะไรเลยนี่คือสาเหตุที่คุณควรลงมือทำแทนที่จะคิดมากเกินไป ความคิดไม่ได้ทำให้เกิดผลลัพธ์ คุณอาจมีไอเดียธุรกิจที่ดีแต่ถ้าคุณไม่เริ่มต้นทำมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณอาจวางแผนการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบแต่ถ้าคุณไม่เริ่มต้นออกกำลังกายจริงๆ ร่างกายคุณก็ไม่เปลี่ยนแปลง ความคิดเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์แต่การลงมือทำคือการปลูกและดูแลมันให้เติบโต ความสมบูรณ์แบบเป็นศัตรูของความก้าวหน้า คนส่วนใหญ่มักคิดว่าต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน จึงจะเริ่มได้เช่น ต้องมีความรู้ครบก่อน ต้องมีอุปกรณ์ครบต้องมีเวลาที่เหมาะสม แต่ในความจริงไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกทุกคนเริ่มจากศูนย์ และค่อยๆปรับปรุงระหว่างทาง การเริ่มต้นแบบไม่สมบูรณ์ดีกว่าการรอจนสมบูรณ์แบบแล้วไม่ได้เริ่มเลย ประสบการณ์จริงมาจากการลงมือทำไม่ใช่แค่การคิด คุณอาจอ่านหนังสือเกี่ยวกับการว่ายน้ำมากมาย แต่ถ้าคุณไม่ลงไปในน้ำคุณก็ไม่มีวันว่ายน้ำเป็น คุณอาจเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุน แต่ถ้าคุณไม่ลองลงทุนจริงๆ คุณก็ไม่รู้ว่าตลาดมีความเสี่ยงแบบไหน การลงมือทำจะให้ข้อมูลจริง และช่วยให้คุณเรียนรู้เร็วขึ้นกว่าการคิดเฉย ฮ่าฮ่า สอง วิธีเปลี่ยนจากคิดมากเกินไป เป็นลงมือทำทันที ใช้หลักการ Action First Thinking Later ลงมือทำก่อนแล้วค่อยปรับปรุงทีหลัง แทนที่จะคิดว่าจะทำอย่างไรให้ดีที่สุด ให้เริ่มต้นทำเลยเช่นถ้าคุณอยากเริ่มทำช่อง YouTube ให้ถ่ายวิดีโอแรกเลยไม่ต้องกังวลว่ามันจะสมบูรณ์แบบไหม เมื่อคุณทำไปสักระยะคุณจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และค่อยๆ ปรับปรุงให้ดีขึ้น เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมีและลงมือทำทันที ใช้กฎ ห้า วินาทีของเมล โรบินส์ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกลังเลให้เริ่มต้นภายใน ห้า วินาที เช่น ถ้าคุณคิดจะตื่นเช้า เพื่อออกกำลังกายให้นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นทันที วิธีนี้ช่วยตัดความลังเลและผลักดันให้คุณลงมือทำก่อนที่สมองจะเริ่มหาข้ออ้าง ตั้งเป้าหมายแบบเล็กแต่ทำได้จริง Micro Goals ถ้าคุณตั้งเป้าว่าจะเขียนหนังสือ สามร้อย หน้ามันอาจดูน่ากลัวเกินไปแต่ถ้าคุณตั้งเป้าว่าจะเขียนวันละหนึ่งหน้า มันจะง่ายขึ้นมาก ความสำเร็จเล็กๆจะช่วยให้คุณมีแรงผลักดันในการทำต่อไป ใช้หลัก Just Start เริ่มเลยโดยไม่ต้องคิดมาก ถ้าคุณอยากเริ่มธุรกิจออนไลน์อย่ามัวแต่ศึกษา หนึ่งร้อย วิธีที่ดีที่สุด ให้ลองขายสินค้าชิ้นแรกก่อน ถ้าคุณอยากเป็นนักเขียนอย่ารอจนได้แรงบันดาลใจให้เขียนไปก่อนแล้วค่อยแก้ไขทีหลัง สาม วิธีลงมือทำให้ต่อเนื่องและไม่ล้มเลิกกลางทาง ทำให้เป็นนิสัย Build Habits แทนที่จะพึ่งแรงจูงใจที่มามาหายหายให้สร้าง ระบบ เช่นกำหนดเวลาออกกำลังกายทุกวันเวลาเดิม ใช้เทคนิค Habit Stacking เช่นถ้าคุณชอบดื่มกาแฟตอนเช้าให้เพิ่มพฤติกรรมใหม่เข้าไปเช่น หลังจากดื่มกาแฟฉันจะอ่านหนังสือห้าหน้า ใช้กฎ Two Minute R U L E ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องทำมันใหญ่ เกินไปให้เริ่มจากสิ่งที่ใช้เวลาแค่สองนาที เช่น ถ้าคุณอยากเริ่มอ่านหนังสือให้เปิดหน้าแรกและอ่านแค่สองนาที ถ้าคุณอยากเริ่มวิ่งให้วิ่งแค่สองนาที พอคุณเริ่มแล้วสมองจะรู้สึกอยากทำต่อ หาคนที่ช่วยให้คุณรับผิดชอบ Accountability Partner ถ้าคุณมีเพื่อนที่คอยเตือน หรือทำไปด้วยกันคุณจะมีโอกาสทำสำเร็จมากขึ้น ถ้าคุณอยากออกกำลังกายให้หาคู่ซ้อม ถ้าคุณอยากเรียนรู้ skill ใหม่ ให้เข้ากลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกัน ฉลองความสำเร็จเล็ก ฮ่าฮ่าทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จ ให้ให้รางวัลตัวเองเช่น ถ้าคุณเขียนบทความเสร็จ อาจให้เวลาตัวเองดูซีรีส์ที่ชอบ การให้รางวัลตัวเองจะช่วยให้สมองสร้างความเชื่อมโยงเชิงบวก และทำให้คุณอยากทำต่อ สรุป คิดให้น้อยลงลงมือทำให้มากขึ้น คิดมากไปไม่ช่วยให้เกิดผลลัพธ์มีแต่การลงมือทำเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นกฎ ห้า วินาที Micro Goals Two Minute Rule ทำให้เป็นนิสัยและสร้างระบบที่ทำให้คุณทำต่อเนื่อง หาคนที่ช่วยให้คุณรับผิดชอบและฉลองความสำเร็จเล็ก ฮ่าฮ่า ถ้าคุณรอจนกว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบคุณอาจไม่มีวันได้เริ่มต้นเลย วันนี้คุณจะเริ่มลงมือทำอะไรเป็นสิ่งแรก เทคนิคไม่คิดเยอะลงมือทำทันที ทำไมเราถึงคิดเยอะและไม่ยอมลงมือทำ หลายครั้งที่เราตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างแต่กลับจมอยู่กับความคิด และลังเลจนไม่ได้เริ่มสักทีนี่คือปัญหาที่หลายคนเผชิญ เช่น กลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดี กังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ คิดซับซ้อนเกินไปจนรู้สึกว่ายาก ผัดวันประกันพรุ่งเพราะไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แท้จริงแล้วการคิดเยอะเกินไปมักมาจากความกลัวและความคาดหวังสูงเกินไป ซึ่งถ้าเราไม่จัดการกับมัน เราจะติดอยู่ในวังวนของการคิดซ้ำไปซ้ำมาและไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย บทความนี้จะช่วยให้คุณเลิกคิดเยอะและลงมือทำทันที ด้วยเทคนิคที่ง่ายแต่ทรงพลัง หนึ่ง ใช้หลัก ห้า วินาที The five Second Rule แนวคิด เทคนิคนี้มาจากเมโรเบิร์ตที่กล่าวว่าสมองของเรามักจะคิดเยอะจนเราหยุดตัวเอง จากการลงมือทำดังนั้น เราต้องเอาชนะมันภายใน ห้า วินาที วิธีใช้ ทันทีที่คุณมีไอเดียหรือสิ่งที่ต้องทำให้เริ่มนับถอย หลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นลงมือทำทันที ห้ามปล่อยให้สมองมีเวลาคิดนานเกินไปมิฉะนั้น คุณจะหาข้ออ้างมาหยุดตัวเอง ตัวอย่าง ถ้าคุณต้องการออกกำลังกายแทนที่จะคิดว่า วันนี้เหนื่อยเดี๋ยวทำพรุ่งนี้ ให้นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นไปเปลี่ยนชุดและออกไปวิ่ง ถ้าคุณอยากเริ่มทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้เปิดแอป PixelLab หรือ YouTube แล้วเริ่มทำเลย สอง ใช้กฎ สอง นาที The สอง Minute Rule แนวคิด ถ้าสิ่งที่คุณต้องทำใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที ให้ทำมันตอนนี้เลยอย่าผลัดไปทำทีหลัง วิธีใช้ ถ้าคุณมีงานเล็กๆที่ใช้เวลาน้อย เช่นตอบอีเมล ล้างจานหรือโพสต์คอนเทนต์ใหม่ บนโซเชียลให้ทำมันทันที ถ้าสิ่งที่ต้องทำใช้เวลานานกว่า สอง นาทีให้เริ่มต้นด้วยการทำ สอง นาทีแรก เช่นถ้าต้องการทำคลิป YouTube ให้เริ่มต้นด้วยการร่างไอเดีย สอง นาทีแรก ตัวอย่าง อยากเขียนบทความใหม่เริ่มต้นพิมพ์สองประโยคแรก อยากอ่านหนังสือเริ่มต้นด้วยการอ่านหนึ่ง หน้า ผลลัพธ์เมื่อคุณเริ่มต้นได้มันจะง่ายขึ้นที่จะทำต่อ สาม เปลี่ยน ต้องทำ เป็น ได้ทำ แนวคิดแทนที่จะคิดว่า ฉันต้องทำ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันได้ทำ เพื่อให้รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นแล้ว วิธีใช้ แทนที่จะคิดว่า ฉันต้องถ่ายคลิป YouTube ให้พูดว่า ฉันได้เริ่มถ่ายคลิปแล้ว แทนที่จะคิดว่า ฉันต้องออกกำลังกาย ให้พูดว่า ฉันได้เริ่มวอร์มร่างกายแล้ว ผลลัพธ์ สมองจะรู้สึกว่าคุณ เริ่มต้น ไปแล้ว ทำให้มีโอกาสทำต่อมากขึ้น สี่ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำให้มันง่ายที่สุด แนวคิด คนเรามักไม่ลงมือทำเพราะคิดว่าสิ่งที่ต้องทำมัน ใหญ่เกินไป หรือ ยากเกินไป ดังนั้นจงทำให้มันง่ายขึ้นจนไม่สามารถปฏิเสธได้ วิธีใช้ แทนที่จะคิดว่า ฉันจะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะกระโดดตบสิบครั้ง แทนที่จะคิดว่า ฉันจะทำคอนเทนต์หนึ่งชั่วโมง ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะทำห้านาทีแรกก่อน ผลลัพธ์เมื่อเริ่มได้แล้วจะทำต่อได้ง่ายขึ้น ห้า ใช้แรงกระตุ้นจากการลงมือทำแทนแรงบันดาลใจ แนวคิด อย่ารอให้มีแรงบันดาลใจแล้ว ค่อยทำ เพราะแรงบันดาลใจไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปแต่เมื่อคุณ ลงมือทำ มันจะสร้างแรงบันดาลใจขึ้นมาเอง วิธีใช้ ถ้าคุณไม่มีอารมณ์ทำคอนเทนต์ ก็เปิดโปรแกรม Pixel แล้ว ทำไปเลยไม่ต้องรอให้มีไฟ ถ้าคุณขี้เกียจออกกำลังกายก็ใส่รองเท้าแล้วเดินไปหน้าบ้านก่อน ผลลัพธ์เมื่อคุณเริ่มลงมือทำสมองจะสร้างแรงจูงใจให้ทำต่อเองโดยอัตโนมัติ หก เลิกคิดถึงความสมบูรณ์แบบ แนวคิด คนที่คิดเยอะมักกลัวว่าสิ่ง